สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับ มื้อนี้มา บึง เพิ่นมาล่อเอาพริกไปเก็บพี่น้องนี่ พริกพริกพริกเอา พริกครับพริก เขาท่าเนาะโอ้เขาท่าเว้ย เขาแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเว้ย เอาพริกไหม
เดี๋ยวเราเอาบัวดีกว่าเหลือก็เอา
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยคิวอีกนะนะ
อ่า เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งครับผม เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งครับช่วงหน้านี้ก็ ชาวบ้านที่มาล่อพริกไปเก็บครับ
จอมให้มาพี่
กระสอบละ เจ็ดสิบบาทอ่า เก็บเอาขวดออกครับอ่าเก็บเอาขวดออกแล้วก็เอามาส่งขึ้น
เอาแบ่งไปแบ่งไปคนละสอบ
อ่า นี่เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนี่
อ่า อ่า
มาล่อพริกทั้งหมูเฒ่าหมูแก่
น้อยก็น้อยเท่ากันเด้อใหญ่ก็ใหญ่เท่ากันเด้อ เดี๋ยว โน่
โอ้สุดยอดมากครับผม
น้อยก็น้อยเท่ากันอย่าไป
เออ
เลือก
ป้ากับเจ้า
อย่าไปเลือกเลย
เอายุที่บัดนี้ยุ
เขาโจมนาได้เอาให้เอาเลย เออโจมนาได้เอาไปโหลดอย่าไป เลือก
คนละสอบคนละสอบ
ว่าพูนหาเป็นบ้าบ่เบิ่งข้างล่างเนี่ย
เออ เอาไป เออเบิ่งข้างหลังเนี่ยพุ่น
ดำดำเดี๋ยวแม่น
แม่น
เอาคนละสอบก่อนบ่
นี่ตรงนั้นทำนี่
คนแน่
คอม
อ้าวใจเย็นๆครับได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
เอาน้อยๆเนี่ยเอาตัวน้อยๆเนี่ย
เอา
เอออย่าไปหาเลือกดึงเอาหลาย หาเลือกดึงเอาอย่างนั้นแล้วน่ะ เนี่ยมันจะเลือกเอาแง่ลูก
ยืนเลย
น้อยๆคนหลังน้อยๆ
เอานัวไปเอาไปยกไป
อ่าเราจะได้เอาไปโหลดอย่าไป
อืม กระสอบละเจ็ดสิบบาทครับอ่าเก็บเอาขวนออก อ่าพริกแห้ง พริกแห้งถุงหนึ่งประมาณสิบกิโล
เลือกเอา
นี่
บ่แม่นเอา
คนเข้าแถว
เออเราก็
แต่ละมือแต่ละเว้นครับอ่า
แม่นหาเลือกเอาคนไปหาดึงเอา
เนาะ คนลูกค้าก็จะมาทานจริงครับเนี่ย มาทาเข้าแถว มารอบ มารอเอาพริกไปเก็บ
หา
อ่าเป็นอาชีพหนึ่งครับว่างๆนะดีกว่าอยู่คือ อ่ามื้อหนึงก็
แม่นด้าน
คันมันคนขยันก็จะได้อยู่สอบ สองสอบครับอ่า สอบละเจ็ดสิบบาทนะ แต่คันเก็บ
คนแน่หุ่นข้างล่าง
เต็มอยู่เลย
สองข้อ
คันที่ค่าแน่ก็มื้อละสอบพอ
ก่อนอย่าลืมกัน
อ่า
แม่น
เอา
พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวมาคู่กัน
ข้างหลังมันยังหลายคนพูดเห็น
แมนพลังเบิ่งแน่เนี่ย
เอ
บ่
อ เอาคนละสอบกันเด้อจะเพิ่งออนไลน์เด้อ
สองเท่าก่อน
เดี๋ยวมาคู่กันเด้อนี่คนหลายอยู่ในนี่ คนทางเอาแถวแซวอยู่ครับนี่เอา
สองสองแล้วไปต่อไหม
อ่า
แมน มาเดี๋ยวหาสอบเท่าเดียวเลย
เท่าเท่าแล้วก็มานะครับนี่เมื่อกี้เรานี่อายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้โอเนาะ หลังเราบ่ค่อยดีครับนี่
ตามระเบียบไปตาม
พ่อใหญ่
เนาะ
หลังไม่ค่อยดี
น้องให้ให้ยัง
คนง่ายๆนี่กับบ่ต่ำกว่าหกสิบ เกือบเจ็ดสิบแล้วครับนี่ อ่า งานผู้เฒ่า
เอาโตมันบ่ทันบ่ละที่เออสองให้ป้าย ให้ดอง
เอาได้ทุกคนได้ทุกคนใจเย็น ง่ายก็มาเก็บน้ำเขาเนาะ
ไปแถว
<laughs> นี่ ผู้เฒ่าผู้โอก็มาเก็บครับผมนี่คน ตาคนนี้เราหลังไม่ค่อยดีนะนี่ แต่เราก็มาถาเอาพริกไปเก็บน้ำมูครับนี่ อ่า พอได้ค่ายาค่า กาแฟค่าได้ปิก อ่า ดีก็อยู่ซื้อๆนั่นง่ายเนาะ ดีก็อยู่เฉยๆได้ค่ามาค่าผู้ก็เอา
โอ้ยคอยเอาเงินเจ้าของกันดีคักเลย
เอาเอาเอา
พี่น้องกันเต็มเพื่อนบ่าวว่า
เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ ในกรุงก็มาโอ้หลายคนตัวนี้ อ๋อ
คือคนละต่อไปแม่กับลูก เออไว้ให้ยายใต้แน่
ใช่แน่เขาจะให้กู
หายให้ตื่นขึ้นมายามเช้าก็หาบักพริกบ่เห็นก็หายให้
<laughs>
แม่ตัวจังได้เหมือนว่า
เออ
นี่ก็นี่
โอ้ลูกไงเลยไงเนาะ
ลูกใหญ่ละนี่สิเอานี่ ลูกใหญ่ดิจังว่า เอาตัวนี้
นี่ครับนี่เพิ่นเพิ่นก็จะเก็บไอ้ควนออกนี่ครับ เก็บควนนี่แห้งๆนี่ออกครับเอาตามเม็ดพริกไว้นะ เขาให้มาเก็บนี่นะ สอบหนึ่งก็ประมาณสิบกิโลครับอ่าเขาจะให้ค่าเก็บเจ็ดสิบบาท ต่อถุงครับผมนี่ นี่เพิ่นเอามาหลายแล้วครับนี่รถปิกอัพหนึ่งเลย เอามาให้ผู้เฒ่าผู้แก่เก็บเนาะอืมนี่ แถวนี้เขาจะนิยมเก็บพริกแต่ว่าฮ้อนนะครับผม คันบ่ได้บ่ฮ้อนมือก็ลองเก็บเบิ่งครับนี่ ผมลองเก็บเบิ่งแล้วครับฮ้อนอย่างคักเลย บางคนเขาก็ใส่แป้งมันทามือก่อนแล้วเขาก็เก็บ พริกพริกพริก เอา
เอาไปเข้าแถวอีก
เออคันบ่พ่อก็เข้าแถวไหมเด้อ
เรียงแถวเข้ามา
โอ้ สุดยอดเลยว่ะเอา
เขาก็อยากให้ได้
ได้ทุกคนได้ทุกคนเอาไง เอาสอบเดียวพ่อว่ะ เอาสอบเดียวพ่อยาวหลายหลาย เด็กๆก็มาเอาครับผมนี่ช่วงนี้ มาช่วยพ่อแม่เก็บพริก เก็บช่วงวันหยุดเนาะ ถือว่าดีมากมากครับผมนี่เด็กเยาวชนเนาะ มาเข้าแถวเอาพริกด้วยกัน เออสุดยอดเลย เอาครบหรือยัง
เอาให้ยายอันเพิ่งนั่งยายเพิ่งนั่งพอยังลุงพอยัง ไปพอละไปบัด
คนละสี่หาสอบครับผมเด็กบางคนนะ
งานมันนอกห้องสั้นละ
งาน อาชีพเสริม
นี่เสริมมันนอก
เออช่วงว่างๆก็เก็บไปดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ นี่ครับแต่ละคนก็จะเอาไปประมาณสี่ห้าสอบครับผมนี่ คิดเนาะ บางคนก็เอาไปส่งให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านครับ แล้วก็ คิดค่าส่งสิบบาทได้นี่ แล้วก็เอาไปให้ครับผม เอาเอาไปยักสอบนี่ ฮะ สองสอบบ่ เอาสองสอบกับพ่อเนาะ โอ้อันนี้ก็เอากันตัวนี้ เอา เอาจักสอบ โอ้พริกงามเนาะ เอาดีก็ยื้อซื้ออยู่ อ่า นี่ครับแต่ละคนก็เอาไปสี่ห้าสอบก็มีครับผมนี่ เนาะ เออเอา อันนี้จักสอบนี่ได้จักสอบแล้ว
สามเอง
เอาสามบอกเขาเอาอีก
เอาอีกก็ให้คนละสอบ
เอาอีกได้เยอะกันมันเขาเขาคิวไม่ที่ละนั่น เขาคิวอีกเขาคิวน้ำเขาอีกอ่ากันมาพ่อ นี่ครับ โอ้ เอาพ่อใหญ่พ่อแล้ววะ
พอแล้วไปสาม
เอา
มันวงคู่กัน
เออเอาเท่านี้ก็พ่อครับผมโอ้ ยังเก็บได้อยู่เนาะยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ นี่ จักปีแล้วเดี๋ยวนี้
เจ็ด
เจ็ดสิบแล้วบ่
เจ็ดศูนย์
บ้าที่โทเจ็ดสิบยังแข็งแรงอยู่เนาะ ยังเก็บบักพริกเสืออยู่ เอาเอาอืมตาอายุเจ็ดสิบครับนี่นี่
เจ้าก็ให้อยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นละ
เออ โอ้แข็งแรงดีอยู่ยังทำเฮ็ดงานเสืออยู่เนาะ เป๊กซุมือบ่ ได้เป๊กบ่เดี๋ยวนี้
เป๊ก
เป๊กเรื่อยอยู่บ่
เป๊กตอนเช้าก็เป๊ก
โอ้ตอนเช้าก็เป๊กอยู่เออเป๊กบ่หลายเนาะเอา ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุอายุมั่นขวัญยืนเอาเออ แล้วก็เอาพริกมาเก็บน้องหมูกันครับผม
กันนี่นี่
อ่า
เขาให้เท่านี้เนาะ
เก็บเอาควรออกแล้วก็เอาพริกมาส่งขึ้นให้เก่าเนาะเอาถุงหนึงจักโลนี่ตา
สิบ
สิบโลบ่โอ้ พริกแห้งบ่ธรรมดาสิบโลเนาะ
ประมาณ แปดโลกว่าหรือเก้าโล
อืม เป็นอาชีพเสริมเอ้าตัวนี้ได้จากสอบนี่ โอ้ เจ็ดสอบ
บ่พอตอนนี้ไปใกล้ค่ะไปใกล้ป้า
เจ็ดสอบตัวนี่
แก้วหุ่นก็นี่
ป้าดิโท
หอบสังขารมาเอาคน
เออเอา เออ
บ่เอาหรอก เป็นบากูเลยขี้เดียดมากระดอกกระเดืออู้บอกว่าเอามานี่คนบ่พอ
เออ ได้จากสอบครั้งนี้ได้จากสอบนี่
ข่อยได้หาซอแอนนั่นข่อยเข้าแถวว่านึงว่าใกล้ฮอดแล้วข่อยเลิกสละให้เด็กหน่อย
ห้าสอบก็พอแล้วนะเดี๋ยวมือหลังมาเอามาอีกโอ้ยห้าสอบ เก็บมือเดียวแล้ววะในห้าสอบนี่แต่คน
ละคนนี่
โอ้เอาไปส่งเอาไปส่งเขา
คนหาคน
เอาไปแบ่งกันเนาะเอาแบ่งกัน
แบ่งก็บ่ได้ส่วนหน่อย
เอา
ไม่แก้แต่ก็เลยปะห้า
โอ้ยเล็กสามสอบไปตัวไหน
สามสอง
เอา
คน
สองคนสามสอบ สุดยอดเลยว่ะ เอาไปไปได้บ่เอาไปได้บ่ล่ะ
ได้
ได้อยู่บ่
จ้า
โอ้เก่งแห้งว่ะ เก่งจริงๆเลยเอา ดีก็อยู่ซื่อๆเนาะเอา นั่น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 ระวังนะครับระวังเด้อ เอา คนละสี่หาสอบครับผมอ่านี่ก็เป็นอาชีพอีกหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ก็คืออืมมันว่างจากการทำไร่ทำนาครับอ่าชาวบ้านมันก็จะ เนาะมันก็จะมีคนเอาพริกมาให้เก็บให้ชาวบ้านเก็บครับผม เก็บเอาขวนออกอ่า แล้วก็เอาตบพริกมาส่งคืนครับอ่า ท้ายคลิปก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ